สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไอวี่ก็ได้รับของฝากนะคะ จากป่านะคะ ป่าแดนไกลนะคะ ชัยปราการนะคะ คุณพี่เบิ้มนะคะเราะรั้วชัยปราการนะคะ ส่งของมาให้ไอวี่นะคะ เดี๋ยววี่ก็จะแกะดูนะคะ ว่าในนี้เป็นอะไรเดี๋ยวก็แกะพร้อมๆกันเลยนะคะ อะไรเนาะนะคะ ไอวี่รู้แล้วแหละว่าเป็นอะไร เพราะว่ากล่องเนี่ยมันแบบ แพ็คมาอย่างดีเลยอะแบบกลัวมาก แทนแทน อันนี้นะคะ แพ็คมาให้น้ำผึ้งป่านะคะ เพราะว่าพี่เขาจะทำช่องเกี่ยวกับ ไก่นะคะ ไก่ป่านะคะ แล้วก็ตีผึ้งนะคะ แล้วก็เลี้ยงผึ้งนะคะ พี่เบิ้มก็ส่งน้ำผึ้งนะคะ มาให้ไอวี่นะคะ มาทั้งลังเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ไม่รู้มีตัวด้วยหรือเปล่าในนี้เนาะเดี๋ยวเราแกะกันดูเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นผึ้งมาเป็นลังอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ จะกล้ากินไหมเนาะ อันนี้นะคะ คือรังผึ้งนะคะเนี่ย ผึ้งที่พี่เบิ้มเลี้ยงไว้แน่เลย น้ำเชื่อมเยิ้มๆเลยน้ำผึ้ง <laughs> น้ำเชื่อม น้ำผึ้งเยิ้มๆเลยค่ะ หวาน มีตัวหรือเปล่าเนี่ย หวานมาก นี่นะคะ รังผึ้งนะคะ พี่เบิ้มส่งมานะทั้งรังเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ขายของก่อนนะคะ ขายของ รังนี้นะคะ500 บาทนะคะ ต่อหนึ่งรังนี้นะคะ พี่เบิ้มให้ไอวี่ฟรีๆเลย2รังนะคะ หอม หอมหวานเจี๊ยบ เลือกเคี้ยวรังผึ้งอยู่นะคะ อันเนี้ย ขี้ผึ้งหรือสีผึ้งใช่ไหมรังมันอะ เรียกอะไรไม่รู้อะ แต่หวานมาก แกบอกว่าถ้าเกิดเจอตัวให้กินไปด้วยนะ <laughs> แต่พอดีไม่มีนะคะแกแกล้งนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะวิต้องขอขอบคุณนะคะพี่เบิ้มนะคะจากช่องนี้ค่ะเบิ้มเราะรั้วชัยปราการนะคะฝากช่องพี่เบิ้มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ